จากที่วัดไหนนะครับ
ผมมาจากวัดหนองกี
โอ้
บุรีรัมย์ครับ
น้องกีวีรัมย์เรานี่
ครับครับครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็โอ้โหเห็น ยิ่งใหญ่มากเลยครับ เคยดูแต่ใน YouTube แล้วก็ <laughs> โอ้พอมาเห็น
อ๋อ
นี่ขนาดยังเป็นโครงสร้างอยู่นะ
ยังเป็นโครงสร้างอยู่
โอ้โห ถ้าเสร็จนี่น่าจะ
ก็หลวงพ่อบอกท่านท่านก็บอกในรายการก่อสร้างยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โอ้อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับอาจารย์
เราก็เรียกกันเป็นที่เข้าใจว่าลายภูม่านฟ้าเรานี่แหละ แต่เพราะว่ามันเป็นลายผสมผสานที่ช่างไปดูจากหลายๆลายแล้วเอามาเขียนขึ้นแล้วก็นำเสนอหลวงพ่อ
อ๋อ อืม
ท่านหลวงพ่อเอ่อลายนี้เอาลงเสานะเสาหน้าบันไปอีกลายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หน้าบันทับหลังมาเลยแต่เขียนแล้วเสนอหลวงพ่อ
อ๋อ
แต่จะมีช่างเขียน
อ๋ออ๋อ
พวกช่างแก่ก็เอาพิมพ์ไขที่เขียนเป็นลายแล้วก็มาลอกลงแล้วก็แกะตาม
อ๋ออันนี้เป็นหินทรายใช่ไหมครับอาจารย์
หินทรายล้วนๆหินทรายเลยครับของ
อ๋อ
หินจากพื้นจากบ่อบ่อหินทรายอยู่อำเภอประคำ
อ๋อพระประคำ
จากจุดนี้ไปหกสิบกิโล
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ไปเอาหินจากที่โน่นมาแล้วก็ขนส่งมาเข้าลงตัดด้านหลัง
อืมอืม
ตัดตามก็จะมีสเปคมีขนาดยื่นให้ตรงกันแล้วก็ส่งตามเอาหินก้อนนี้ไปไหนไปไหน
อ๋อ อืมอืม
แต่ละก้อน
นี่เครื่องมือเลยนะครับอาจารย์
อันนี้เป็นเครื่องมือแกะเป็น
อ๋อ
ส่วนหัวนี้มันจะเป็นเหล็กแข็งเขาเรียกว่าคาไบนะ
ฮะ
ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งเหล็กกล้า
อ่า
ด้ามเนื้อเป็นเหล็กทั่วไป
อ๋อ
เชื่อมด้วยทองเหลือง
คือว่ามันมีความแข็งความแข็งแรงนะ
อ่าตัวนี้มีความแข็ง
อ๋อ
ถ้าแข็งมากถ้าเผาไม่ได้อุณหภูมิก็อาจจะเปราะ
อ๋อ
ไปเจอหินแข็งๆหน่อยก็อาจจะบิน
อืมอืม
ก็มีครับก็มีทั้งกลมทั้งแบน
อ๋อ
แบนเล็กแบนใหญ่กลมก็กลมเล็กกลมใหญ่กลมใหญ่ก็สำหรับระเบิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ว่าหลุมว่างไว้นี่เราก็ใช้กลมใหญ่ถ้าใช้กลมเล็กมันจะช้า
อ๋ออ๋อ
กลมเล็กกลมเล็กจิ๋วๆอย่างเงี้ยอ่าไว้เดินเส้นเดินเส้นเนี่ย
อ๋อ
เดินเส้นตรงนี้เนี่ยอันนี้ต้องใช้เดินเส้นเดิน
อืมนี่เป็น
ใช้ไปใช้ไป
งานศิลปะเลยนะครับอาจารย์
เป็นงานเป็นงานที่สามารถฝึกได้
อืมแต่ก็ต้องใช้เวลามากมายนะ
ต้องใช้เวลาต้อง
ครับ
ต้องใช้ใช้สมาธิหน่อย
สมาธิต้องใจรักด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ผมมาฝึกแล้วก็ได้สมาธินะอาจารย์อย่างผมผมมาฝึกเนี่ยผมนั่งสมาธิให้ผมนั่งพุทโธพุทโธผมจริตมันไม่ให้อาจารย์
อ่า เอออย่างนี้
ผมเลย ไม่ไม่นิ่งสักที
อย่างนี้ต้องอันนี้
แต่ถ้ามาอย่างนี้ทำงานไปนั่งเออ
ครับ
เออ บางทีทำไปก็เพลิน
อันนี้ก็สมาธิอย่างสุดยอดเลยนะครับอาจารย์เพราะว่า
ชีวิตเลย
ไม่สำไม่งั้นก็ไม่สามารถ control เครื่องมือได้นะ
ครับ
<chuckles> เออเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง
นั่งนั่งตอนนี้ก็ถือว่าเออได้ได้
อ่า
มันตกเนี่ยเข้าจุดนี้ต้องระวัง เอาไว้ว่ากว่าจะได้
อืม สมัยก่อนนี้
เออ ครับ
เวลานั้นพระพุทธเจ้าให้พระโมคคัลลานะไปดูงาน
ครับ
ดูงานก่อสร้าง <laughs> เออมัน
ผมว่าเออ
เชื่อมโยงกันนะพระสงฆ์กับงานก่อสร้าง
ผม ผมว่าเออของเราถ้าปฏิบัติเหมือนที่พระ อาจารย์ที่ท่านเคยปฏิบัติได้ปฏิบัติ เราคงไม่ไหวจริตเราไม่ ไม่ได้ผมนั่งสมาธิไม่เคยได้ นั่งนานนานไปจิตก็ไม่อยู่
<chuckles> แต่อย่างเงี้ยสามารถที่จะอยู่กับ
แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้อยู่ได้
อ่า ครับ
มันก็ดี จะแผ่ขยาย
เป็น เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ไม่ไม่ได้ติดในรูปแบบ
ครับ
ครับ ครับ ต้อง
อืม
กราบลาพระอาจารย์เลยครับครับขอบคุณมากๆครับ
ครับครับครับสาธุสาธุ
<chuckles> โชคดีจังเลยที่ได้มาเห็น ครับ
มามาโรงเรียนเลยอาจารย์
มาครับเจ้าอาวาสวัดหนองกี่ครับ
อ๋อ
ครับครับ
เห็นโยมหนึ่งเดินเห็นเดินคุยกับหลวงพ่ออยู่ องค์นั้นองค์นั้นหรือเปล่า
<chuckles> ไม่แน่ใจครับ ครับ
สภาย่านที่เขียว
อืม